สำหรับทริปนี้นะครับกับการเดินทางแบบโรดทริปด้วยมอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่งของผม ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วนะครับ ผู้คนก็อาจจะเดินทางขึ้นไปทางภาคเหนือเพื่อสัมผัสบรรยากาศอากาศหนาวๆเย็นๆ แต่วันนี้ครับผมขอเลือกมาที่นี่ก่อนแล้วกันครับ กับอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ หลังจากเดินทางมาได้ไม่นานนะครับ ผมก็ได้มาถึงที่นี่ครับ มหาดไทธาราโฮมสเตย์ ซึ่งที่นี่ก็จะมีเป็นบ้านพักห้องพัก แล้วก็จะมีจุดกางเต็นท์ครับสำหรับคนที่ชอบสัมผัสธรรมชาติแบบ Exclusive แน่นอน และไฮไลท์ของที่นี่ครับ ภูเขาที่อยู่เบื้องหน้า ที่ดูแล้วเหมือนภูเขาไฟฟูจิ แล้วก็จะมีบ้านทรงยุโรป จะมีป่าสน ดูแล้วก็หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จตอนนี้ก็ได้เวลานั่งโง่ๆ จริงๆจะนั่งตรงไหนก็โง่ได้เหมือนกัน แต่คือมาเที่ยวที่นี่ก็คือได้วิว ราคาหลักล้านจริงๆ กับการเที่ยวหลักร้อย มหาดไทธารานะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคย ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พศ 2521 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะนี้เวลา 3 ทุ่ม แต่ทุกคนก็ยังนั่งปาร์ตี้นั่งกินสังสรรค์กันอยู่ ผมว่าบรรยากาศมันชิลดีครับ อันนี้เป็นปูอัดครับ มีคนเอามาให้ เต็นท์นู้นครับ น่าจะเห็นว่าผมมาคนเดียว <laughs> ก็ขอบคุ มากครับ ไม่รู้จะไปขอบคุณเขายังไงดี <laughs> ก็สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เป็นการนอนที่ <coughs> ลำบาก <laughs> ครั้งแรกกับการนอนเต็นท์ จะได้ยินเสียง รถถังอยู่ ใกล้ๆ ปกติผมก็เป็นคนหลับยากอยู่แล้วด้วย <laughs>
ก็อีกหนึ่งจุดที่ผมต้องพามาชมนะครับ ตรงนี้เลยสำนักสงฆ์พุน้ำร้อน ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักประมาณสัก 300 เมตร ที่นี่จะมีอุโบสถสีขาวกรุด้วยเปลือกหอยทะเลสีขาวทั้งหลังเลย ทุกรายละเอียดจะมีการตกแต่งอย่างสวยงาม และที่นี่จะเป็นจุดชมวิวที่ดีจุดหนึ่งที่แนะนำเลยครับ นี่ถ้าผมหยุดเวลาได้ผมก็คงหยุดอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งก็คงจะดีนะ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ